One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์นี่กันแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่สุคนนะจ๊ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้า ทักทายตอนเที่ยงใกล้จะบ่ายนะคะ ทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะ ตอนนี้เวลาก็ยังช้ากว่าทางเมืองไทยเราห้าชั่วโมงนะคะ ถ้าหน้าหนาวมาก็ช้ากว่าทางบ้านเราหกชั่วโมงนะคะ ถึงเวลากินข้าวเที่ยงแล้วค่ะโชคดีว่าวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนไม่ตกแต่อากาศก็ยังร้อนอบอ้าวนิดหนึ่งนะคะ ยี่สิบห้าองศาได้ข้างนอกค่ะ เมื่อเช้าก็ทำความสะอาดบ้านยกใหญ่นะคะ ขัดกระจกเช็ดกระจกล้างกระจกระเบียงบ้านบ้านมีกระจกก็ยากนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาข้าวเที่ยงกาแฟค่ะ อีกหนึ่งแก้วแล้วกันนะคะ วันละแก้วสองแก้วขาดไม่ได้กาแฟนะคะสงสัยติดแล้วนะคะ หรือว่ากาแฟมาติดเราก็ไม่รู้นะคะ ข้าวต้มมัดเมื่อวานซื้อมาสองมัด กินมัดหนึ่งแล้วกันนะคะ ข้าวต้มกล้วยนะคะ กินกับกาแฟไม่รู้จะเข้ากันหรือเปล่า เข้าไม่เข้ากินลงไปมันก็ลงท้องลงที่เดียวกันล่ะค่ะ ใช่ไหมคะทุกคนค่ะ มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะ เห็นคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ก็เชิงต่อว่าเราหน่อยนึงนะคะ ทางเพจนั่นแหละค่ะเห็นโพสต์แต่เรื่องกินเรื่องเที่ยวตลอดอิจฉาจังเลย ชีวิตนี้คงไม่มีเรื่องทุกข์เรื่องยากเหมือนชาวบ้านเขาหรอกนะ เขาอิจฉาเราก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ อย่าให้เขาสมเพชเราก็พอนะคะ ก็ขอตอบนิดนึงขยายความนิดนึงแล้วกันค่ะ ชีวิตคนเราทุกข์ยากมากน้อยก็มีกันทุกคน เราจะมาโพสต์ให้ชาวโลกเขารับรู้เขาก็ช่วยเราไม่ได้ เรามาอยู่แดนไกลเราก็โพสต์เรื่องสนุกสุขสนานสำราญใจดีกว่า โตโต้เองในสื่อโซเชียลมีเดียส่วนมาก เรื่องทุกข์เรื่องยากเรื่องทำงานงกงกขัดส้วมล้างห้องน้ำทำความสะอาดทำงานโรงงานส่วนมากจะโพสต์น้อยมากนะคะ โพสต์ในสื่อโซเชียลมีเดียมันก็เป็นดาบสองคม โพสต์ดีมันก็ดีกับตัวเราโพสต์ไม่เข้าหูเข้าตาชาวบ้านก็อาจจะมาถล่มหรือว่าทัวร์จะมาลงเราก็ได้นะคะแต่โตโต้ก็ เราไปเที่ยวที่ไหนเราก็โพสต์ไปเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องอาหารการกินประเทศนั้นๆนู่นนี่นั่น เราโพสต์แต่เรื่องที่สนุกสุขสำราญเพราะหนึ่งเราก็อยากให้คนอื่นคนอื่นอาจจะยากลำบากทำงานงกๆก็ว่ากันไปเขาเห็นโพสต์ของเราค่ะจะได้ยิ้มตามได้เหมือนเขาได้เที่ยวไปด้วยในตัวถ้าคนมองในแง่บวกนะคะ เราก็โพสต์เรื่องเที่ยวเรื่องกินเรื่องนู่นเรื่องนี้เราก็อธิบายไปด้วยนะคะใครอยากทำตามก็ทำตามเป็นตัวอย่างอันไหนไม่ดีก็ไม่ต้องทำตามโตโต้ก็เลยตอบไปยาวเหยียดนิดนึงนะคะชีวิตคนเรานะคะการดำเนินชีวิตมันแตกต่างกันการปลูกฝังการเลี้ยงดูหรือว่าพื้นเพความเป็นอยู่ของแต่ละคนก็แตกต่างกันอย่างโตโต้มาอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ไม่ใช่ว่าจะลืมบ้านเราถึงไปบ้านเราไปเที่ยวร้อยเอ็ดไปเที่ยวกรุงเทพเที่ยวที่ไหนก็โพสต์เหมือนเดิมนะคะเรื่องการเที่ยวการกินการอะไรนี่แหละค่ะอย่างน้อยโตโต้เองได้โพสต์ให้คนอื่นมีรอยยิ้มมีความสุขไปด้วยไม่มากก็น้อยแล้วก็ตัวเองก็ พอได้ดูเป็นพลังทางจิตใจไปด้วยเติมกำลังใจให้ตัวเองไปด้วยได้โพสต์ออกไปได้พี่ได้น้องลูกพี่ลูกน้องลุงป้าน้าอาได้เห็นได้ไปพูดให้พ่อให้แม่ฟังโอ้ยมันอยู่สนุกอยู่สบายนะพ่อแม่เขาได้ยินว่าลูกเต้าได้อยู่สนุกอยู่สบายเห็นไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เขาก็ดีใจกับเราไม่ใช่พ่อแม่เขาอิจฉาเรานะคะไม่ใช่พ่อแม่เขาอยากจะไปเที่ยวเหมือนเราแต่คนเรานะคะ ไม่รู้จะว่าไงดีนะคะนานาจิตตังนะคะเขาถึงเรียกว่าคนนะคะถ้าไม่ใช่นานาจิตตังก็มีสิทธิ์ออกความคิดเห็นมีสิทธิ์ถามแต่โตโต้ก็ตอบไปนะคะคนเราทุกข์ยากมากน้อยมีกันทุกคนแต่เขาจะใช้วิธีไหนระบายความทุกข์ของเขาบางคนก็โพสต์ไปทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนหลานสาวโตโต้ยกตัวอย่างแต่ก่อนนะคะเวลาอยู่กับแฟนคนนั้นก็โพสต์คนนี้ก็โพสต์ด่ากันทะเลาะกันอะไรกันตามด่าตามลาวีกันตรงไหนก็โพสต์ให้ชาวโลกเขารู้ไปไปมาสุดท้ายตัวเองเลิกกับสามีไปอะไรไปใครช่วยได้คะตอนที่เขาออกความคิดเห็นบางครั้งก็ออกความคิดเห็นเพราะเขาอาจจะหมั่นไส้ก็ได้หรือว่าอาจจะมันโอ้ยว่ากันหน่อยสิเอามันไม่ดีนักไม่ดีหนาโพสต์ออกมาประจานมันแบบนี้แล้วก็ด่ากันสารพัดมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะมันตามตัวเองตลอดเวลาตัวเองคืนดีกันไม่ได้แจ้งให้ชาวโลกเขารู้นะเพราะตอนที่ทะเลาะกันตัวเองประกาศออกมาให้สื่อโซเชียลมีเดียให้คนเขารู้กันทั่วเวลาดีกันมาไปนอนกอดกันหอมแก้มกันอยู่ด้วยกัน บอกชาวบ้านเขาไหมล่ะ มันก็จะเป็นแบบนั้นแต่ทุกวันนี้นางก็ฟังแล้วโตโต้เคยบอกเคยสอนอยู่เรื่องสื่อโซเชียลมีเดียนะการจะพูด อะไรออกไปคิดดีๆก่อนมันเป็นดาบสองคมเพราะว่าเวลาตัวเองดีกันไป ชาวบ้านเขาไม่ได้รับได้รู้ด้วยหรอกนะเวลาตัวเองทะเลาะกันคนนี้ด่ากันไปด่ากันมาสาดกันไปสาดกันมามันเป็นสิ่งไม่ดีมันก็จะมาเข้าตัวเองเปล่าๆคนอื่นเพื่อนฝูงก็แค่นั้นแหละ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเท่านั้นโตโต้ก็บอกแค่นี้ทีนี้นางก็อะไรสมควรโพสต์นางก็โพสต์ช่วงที่เป็นวัยรุ่นก็รู้อยู่ค่ะความอารมณ์ร้อนนะคะอยากว่าอะไรก็ว่ากันเพราะว่าสื่อโซเชียลมีเดียเราใช้เป็นก็เป็นใช้ให้เป็นประโยชน์มันก็ดีกับตัวเองเพราะว่าอย่างน้อยญาติพี่น้องพ่อแม่ลุงป้าน้าอาเขาก็เป็นเพื่อนเราใน เฟซบุ๊ก อยู่เราจะไป แบบนั้นมันไม่คือโตโต้ก็เคยอธิบายสำหรับหลานนะคะมีเรื่องนึงจะเล่าให้ฟังอีกนะคะญาติพี่น้องมาวันเสาร์เราก็เสนอก่อนที่จะไปจองร้านอาหาร กลางเมืองนี่แหละค่ะแต่สามีเขาก็อยากจองร้านอาหารเพราะว่าหนึ่งก็ไม่อยากให้เราทำแต่ความที่เราหวังดีเราก็บอกว่า ให้ญาติพี่น้องมาบ้านก่อนดีมั้งแต่จริงๆก็มาบ้านก่อนแล้วค่ะเขาดื่มกาแฟเสร็จอะไรเสร็จโตโต้ก็อยากจะทำซุปนะคะต้มซุปไก่สักหม้อหนึ่งนะคะไก่หั่นเป็นชิ้นแล้วก็ต้มสไตล์ ต้มข่าไก่ก็ว่าได้แต่ตะไคร้ก็จะไม่ต้องมาหั่นแบบนั้นเราก็จะทำเป็นซุปให้เขากินซุปคนละถ้วยก่อนดีมั้งเราก็เดินไปร้านอาหารกันอะไรกันเพราะว่าอาหารเที่ยงส่วนมากก็มีขนมปังมี แซนด์วิชมีอะไรซะส่วนมากประมาณนี้เราก็เสนอไปเพราะความหวังดีสามีก็ ไม่ต้องเธอไม่ต้องมาอยากทำหรอกเดี๋ยวคำพูดนู้นคำพูดนี้พี่น้องเขาไม่อร่อยเขาพูดออกมาเธอก็จะโกรธเขาอีกอย่างนู้นอย่างนี้ เราเข้าใจอยู่ค่ะนี่แหละค่ะสังคมฝรั่งนะคะ เราก็เลยตามใจแฟนไม่อยากทะเลาะกันนะคะ สังคมฝรั่งเขาคิดยังไงเขาพูดอย่างนั้นฝรั่งทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เหมือนกันสมัยก่อนโตโต้อยู่กับพ่อใหญ่นะคะพ่อใหญ่เก่าคนเก่าทางพัทยาล่ะค่ะไปร่วมงานปาร์ตี้เพื่อนเพื่อนแต่งตัวมาบางคนก็แต่งแบบ match ไม่ match ก็แต่งนะคะสมัยก่อนมีอะไรก็ใส่กันมาพ่อใหญ่ก็จะอุ้ยใส่ชุดนี้ไม่เห็นสวยเลยเธอใส่ยังไงเธอยังเด็กอยู่ยังหนุ่มยังดูดีอยู่ทำไมเธอใส่แบบนี้เหมือนนี่เหมือนนั่น ฝรั่งเขาจะพูดตามตรงนะคะเขาจะไม่อ้อมค้อมอย่างเราเราความเป็นเพื่อนเราเห็นเพื่อนใส่แล้วว่าอู้ เธอทำไมมันอย่างนี้เราก็ต้องพูดอ้อมหน่อยนึงเราจะบอกเพื่อนตรงๆว่าว้ายขี้เหร่มากมันก็ไม่ได้นะคะมันคือว่าความที่เป็นคนไทยของเราจะไม่ตรงขนาดนั้น แฟนเราก็เลยกลัวเผื่อเขาบอกว่าอุ้ยฉันไม่กินหรอกก็เลยกลัวเราเสียใจน้อยใจ ส่วนหนึ่งก็คือโตโต้ตั้งแต่มาอยู่นะคะกับแฟนเราก็ไม่ได้ทำอาหารให้แม่ย่าให้ญาติพี่น้องกินนานแล้วค่ะมีครั้งเดียว ที่กิน สี่ห้า ปีก่อนนู่นก่อนโควิดนู่นแหละค่ะที่โตโต้ทำทั้งข้าวผัดทำผัดหมี่ผัดมาม่าต้มยำทำผัดไอ หลากหลายอย่างนะคะแต่ แฟนบอกว่าพวกเป็นข้าวเป็นอะไรส่วนมาก ญาติพี่น้องเขาน่ะจะไม่ค่อยอยากกินถ้าเธอคิดว่าเธอจะทำอย่างอื่นได้ก็ค่อยว่ากันในงานอื่นประมาณนี้นะคะก็เลยมีเรื่องชกเช็คกันหน่อยนึงนะคะเพราะว่าทะเลาะกันไปก็แค่นั้นเรายังอยู่ด้วยกันอยู่แต่ทะเลาะกันเพื่อปรับความเข้าใจเข้าหากันมันก็สมควรทะเลาะเป็นบางครั้งนะคะอย่าสะสมนะคะเหมือนเราเรามาใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดนเรามาใช้ชีวิตกับฝรั่งเราก็เรียนรู้วัฒนธรรมเขาแฟนโตโต้บอกโตโต้เสมอนะคะอย่าสะสมความโกรธโกรธเคืองกันปุ๊บให้ถามเรื่องนู้นเรื่องนี้ถามกันออกมาเลยอย่าให้ถึงขั้นต้องเก็บกดกดเข้ากดเข้าถึงวันมันแตกทันทีทีนี้มันก็จะพูดกันไม่ได้ไม่จะเรื่องไหนเป็นเรื่องไหนมันหลากหลายเรื่องมันสะสมมาแกบอกว่าอย่าสะสมความโกรธ ยกตัวอย่างเหมือนหลานสาวโตโต้ละทนอยู่กันไปอยู่กันไปจนมีลูกมีอะไรเลิกลากันไปเพราะสะสมแกบอกว่าแกไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น ตอนที่แกอยู่กับแฟนเก่าเหมือนกันแกว่ามีอะไรพูดกันเลยเขาไปมีคนใหม่อะไรเขาจะทิ้งฉัน แกก็อยากจะรู้ทันทีแกก็ถามกันทันทีสมมุติว่าตอนนี้ไม่รักกันแล้วนะแกว่า ถึงเวลามันก็ต้องเลิกกันแฟนนะคะคำว่าแฟนก็เป็นคนอื่นนะคะจะเลิกกันแล้วก็เป็นคนใหม่อะไรใหม่เรามีชีวิตเดียวแกว่าถ้าแกแกก็เคยถามตัวตัวเรื่อยนะช่วงหนึ่งนะคะว่ามีความสุขไหมถ้าไม่มีความสุขเราก็พูดกันนะเธออยากกลับไปเมืองไทยใช่ไหมอยากไปอยู่กับพ่อใช้กับแม่หรือเปล่าอะไรแกก็เคยถามนะคะนี่แหละค่ะการใช้ชีวิตอยู่กับฝรั่งนะคะบางเรื่องเขาจะพูดตรงมากนะคะ เราก็จะอดไม่ได้นะคะอย่างเราไปกินข้าวร้านอาหารไทยยกตัวอย่างโตโต้ก็ไปกินหลากหลายเมืองบางที่เขาก็ทำ สไตล์ของเขานั่นแหละค่ะ เพื่อคนยุโรปเพื่อฝรั่งนะคะอย่างคนฮอลแลนด์ก็อาจจะกินจืดกินนี่กินนั่นกินหน่อยนึงเขาก็ไม่กินเผ็ดไม่กินอะไรเค็มจ๋าไม่กินรสชาติหนักๆเหมือนเราเราไปกินวันนั้น เจ้าของร้านก็ถามเรานะคะแต่ไม่ใช่เมืองที่โตโต้อาศัยอยู่นะคะถามเราว่าเป็นยังไงคุณพี่อร่อยไหม กินผัดไทยนั่นแหละค่ะ แต่เราพูดตรงๆเหมือนเชื่อมเลยก็ว่าได้นะคะมันหวานเกินไปนะคะเพราะเขาตวงไงเขาทำเขาทำน้ำเชื่อมน้ำซุปไว้แล้วนะคะแล้วก็เวลาเขาผัดไทยกระทะหนึ่งเขาจะตักใส่ทัพพีหนึ่งอย่างนี้เขาจะตวงเป็นสูตรของเขาไว้แล้วเราก็ไม่ว่ากันนะคะแต่ความที่เราเป็นคนไทยเราจะพูดออกไปว่าโอ้ไม่อร่อยเลยหวานเกินไปนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้แล้วก็เออก็อร่อยอยู่ค่ะเขาก็กินอยู่ค่ะวันหลังจะมาอุดหนุนใหม่เราจะเป็นประมาณนี้แต่แฟนตัวตัวเองปกติแกก็เป็นโรคเบาหวานอยู่แล้วแกก็บอกว่าเขาทำหวานมากนะเธอทำยังอร่อยกว่ามันก็จะเป็นประมาณนี้แต่ตัวตัวเขา กินสักครั้งเดียวแล้วกันอะไรประมาณนี้เรามาเที่ยวเดี๋ยวมาติมานู่นมานี่เขาเลยเราไม่อยากจะมีปัญหามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะวันนี้มีเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟังนิดนึงนะคะอาจจะเป็นประโยชน์บ้างไม่บ้างนะคะเพื่อความบันเทิงบ้างยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจแฟนคลับ เอฟ ซี เก่าใหม่ทุกท่านขอให้มีความสุขนะคะบ๊ายบายค่ะ